หากพูดถึงปราสาทหินแล้ว ภาพในหัวของหลายๆคน น่าจะนึกถึงสิ่งก่อสร้างของโบราณที่ยิ่งใหญ่ มีอายุนับพันปี อย่างเช่น นครวัด ปราสาทหินพิมาย หรือปราสาทพนมรุ้งอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่รู้ไหมว่าในประเทศไทยยังมีปราสาทหินหลังเล็กๆอยู่อีกเป็นจำนวนมากเลยครับ รายการพาแม่เที่ยวใน EP นี้ เราจะพาไปชม2ปราสาทหินขนาดเล็กในจังหวัดขอนแก่นกันครับ และที่แรกที่เราจะไปกันในวันนี้ก็คือ กู่ประภาชัยครับ กู่ประภาชัย หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า กู่บ้านนาคำน้อย ตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดกู่ประภาชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นครับ กู่ในภาษาอีสานหมายถึงศาล อาสม หรือปราสาทที่มียอดแหลม โดยส่วนมากปราสาทหินขนาดเล็กในอีสานมักจะถูกเรียกว่ากู่ครับ ตัวปราสาทสร้างจากศิลาแลง เป็นศิลปะแบบบายน และยังคงให้เห็นแบบผังของอโรคยาศาลา ที่ประกอบไปด้วยปราสาทประธาน บรรณาลัย โคปุระ และสระน้ำที่เรียกว่าบาราย แม้สภาพโดยรวมจะค่อนข้างพังไปมาก และไม่เหลือร่องรอยทางศิลปะ และสถาปัตยกรรมให้เห็นมากนัก แต่ก็ยังได้รับการดูแลรักษาจากวัดและชุมชนเป็นอย่างดี ทำให้รู้สึกได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีทั้งความศักดิ์สิทธิ์และสวยงามมากเลยล่ะครับ
ก็ถือว่าเป็นกลุ่มปราสาทหินที่ไม่ใหญ่มากแต่ก็สวย
สวยนะ
ใช่
แม่ว่าแบบยังไงอะดูเขาเรียกอะไรนะลูก สมบูรณ์สมบูรณ์เออสมบูรณ์
ใช่มีแบบให้เห็น มีโครงสร้างให้เห็น
เออ
แล้วก็ค่อนข้างจะสงบเพราะไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่
ใช่ใช่แม่ชอบนะ แม่ชอบนะ feel เนี้ย feel อะเก่าๆอย่างเงี้ย
ใช่
ชอบ
ใช่สถานพวกโบราณสถานจะชอบมากโอเคก็ที่นี่ก็ถือเป็นอีกที่หนึ่งที่ดี
ครับ
ใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดขอนแก่นก็แวะมาได้เพราะว่านี่อยู่ไม่ห่างจากพระธาตุขามแก่นส่วนใหญ่ใครมาขอนแก่นก็น่าจะต้องมาสักการะ
ใช่ ก็แวะมานี่ได้เนาะ
องค์พระธาตุ ใช่เพราะนี่เดี๋ยวเราก็จะไปพระธาตุขามแก่นกันต่อ
โอเค
โอเค
และที่ต่อมาก็คือ ปราสาทเปือยน้อย หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า พระธาตุกู่ทองครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น เป็นปราสาทหินที่มีสภาพสมบูรณ์ที่สุดในแถบอีสานตอนบนเท่าที่มีการค้นพบมา สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16-17 ครับ ใช้เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เป็นกลุ่มอาคาร4หลัง ประกอบด้วยปราสาทประธาน3หลัง และบรรณาลัย สร้างจากศิลาแลงและหินทราย เป็นศิลปะแบบบาปวนผสมนครวัด สร้างตามคติความเชื่อเรื่องเขาพระสุเมรุเป็นศูนย์กลางจักรวาล ภายในยังมีการค้นพบทับหลังและหน้าบันที่สลักลวดลายที่ยังคงความสมบูรณ์เอาไว้ด้วยครับ เช่น ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์อยู่เหนือกรอบประตูทางเข้าด้านทิศตะวันออกของปรางประธาน เป็นรูปพระนารายณ์ประทับบนพญาอนันตนาคราช มีดอกบัวผุดขึ้นจากพระนาภีหรือสะดือ บนดอกบัวมีพระพรหมประทับนั่ง ปลายพระบาททั้งสองข้าง มีพระลักษมีผู้เป็นชายานั่งคุกเข่าอยู่ด้านข้าง ตัวทับหลังถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากเลยครับ และยังมีการค้นพบโบราณวัตถุอีกหลายชิ้น เช่น หน้าบันรูปพระอิศวรทรงโคนนทิ แม้ว่าทั้งสองที่จะเป็นปราสาทหินขนาดเล็ก แต่ก็ยังคงความสวยงามแม้ผ่านเวลามานาน การได้รับการใส่ใจจากภาครัฐและประชาชนในพื้นที่เอง ก็ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้โบราณสถานที่เต็มไปด้วยคุณค่าทางด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม จะยังคงอยู่ให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้กันต่อไป
อันนี้ต้องบอกว่ารู้สึกประทับใจมากเพราะว่าเป็นคนหาข้อมูลแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเจอพวกปราสาทหินที่ขนาดไม่ใหญ่มากเนี่ย
อืม อืม
มักจะแบบมีเหลือซากค่อนข้างน้อยแต่ว่าที่เนี่ยค่อนข้างจะเหลือความสมบูรณ์ค่อนข้างเยอะมีอะไรให้เห็นเยอะก็ถือว่าสวยเลย
โอ้แต่นี่สมบูรณ์นะ ถือว่าสมบูรณ์ สวย
ครับ
นี่ถ้าเราไม่ได้มาขอนแก่นเราคงไม่มาเจอเนี่ย <chuckles> ไม่ได้แวะมา
ไม่ได้แวะมาใช่ ครับ ที่ตั้งก็อยู่แถวแถวทางตอนใต้ของขอนแก่นนะครับใกล้ๆจะเข้าโคราชอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คือใครที่
ครับ
จะเดินทางผ่านขอนแก่นเนี่ยก็แวะเข้ามาได้ไม่ไกลมาก
สนใจ ครับ
หรือว่า ใครที่จะเดินทางกลับจากภาคอีสานแล้วต้องผ่านเนี่ยผ่านขอนแก่นต่อโคราชเนี่ยก็สามารถแวะเข้ามาได้รับรองว่าไม่ผิดหวัง
อืม ก็แวะเข้ามาดู ไม่ผิดหวัง
สวยมาก ครับถ้าชอบก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะ
บาย